นี่นะครับน้องโคม มื้อนี้น้อง ทำมาคักก็เลยมานิวอยู่น้อง ทำหลังนอนนั่นก็คือข้าวโพดเนาะข้าวโพดข้าวโพด ไอ้บอกครับทำหลังครับ นี่คือข้าวโพดเนาะ เอ๊ะครับ มาดูข้าวโพดนำกันครับ เอ๊ะนั่น นี่นี่นี่ครับ เอ๊ะ เห็นป่ะมามาข้าวไก่ข้าวโพดครับ ข้าวโพดข้าวโพด มันจะกัดดูสวน นี่น้ำอ่อยเนี่ยเลี้ยหน่อยเลี้ยหน่อยอย่างเดียวนะเอ็มทำแบบนอน สวนข้าวโพดนอน
มันมือดิ
เออข้าวโพด เริ่มเริ่มเริ่มนอน เอ็มน้ำบักหมวกน้ำบักหมวก อ่านี่บักหมวกน้ำ เอ๊ะเพื่อบักหมวกน้ำ เห็นไหมน้ำเห็นแล้วน้ำ เห็นบอกน้ำบักน้อยบักน้อยบักน้อยบักบวบบักบวบบักน้อยน้ำเห็นบอกคำพันอ่ะ อ่ะบักบวบบักน้อยน้ำ บักบวบบักน้อยโอ้ยแค่ไหมน้ำคุณคนบอกแค่แค่ เอ๊ะน้ำเพื่อมันเอ๊ะเพื่อเพื่อหมกบวบ เพื่อหมกบวบน้อง เอามันนะทุกคนใครมาแล้วก็อะไรก็ก็แค่ในแน่นอนเนอะทำผมมาไฟฟ้าฟ้าแนวน้อง ไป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  หาหลอกแล้วนอนเออหาหลอกแล้วนอน เพราะว่าทำเมาใครดูหน้าคือเก่าหรอกดูใครดูหน้าหรอก เอ๊ะน้ำให้บอกปูปูน้ำผัก ถ้าลองผ่าหรอก โอ้น้ำอยากบอกเราต้มไก่เอ๊ะไก่ไหนน้ำ ต้มกุนโอ้ยแซ่บน้ำ ต้มไก่ต้มเป็ดโอ้มีหักเป็ดน้ำต้มเป็ดตอนนี้นี่นะ ไปน้ำ ไปหาเราเราต่อน้ำ โอ้แม่แม่ แพะน้ำ เอ๊ะไอ้บอกแพะน้ำ ไอ้ทำมานี่ไหม ทำมานี่ทำมานี่ไอ้แพะ ไอ้ทำมานี่คนหน่อย เอ๊ะน่ารักมากอ๋อน่ารักน่ารักครับ อ๋อน่าน่ารักครับ ไอ้นั่น อ๋อนั่น เหลือน้อยเดียวนั่นเอ้ยอ๋อ ไปให้มันน้ำพาท่านผู้ชม ไปดูอ่ะไปดูสอบเขาผม เขาผมอ่ะอ้อยอ้อยนะครับ ผมอ้อยคือไถนาครับ เอ๊ะเห็นไหมครับนู่น เห็นไหมครับ ไปครับ ตามไปสัมภาษณ์กันนะครับไปสัมภาษณ์กันนะครับ ไปสัมภาษณ์ก่อน สัมภาษณ์ครับ ไป ไปหาสัมภาษณ์ครับ หัวเขากบเราเอ้ย อ้อมืดแล้วครับ อ้อ มีคุ้มแล้วครับ ทำแล้วครับเลย ใช่ไหม ใช่ไหมนะครับ แล้วก็แล้วเราเราแค่อ้อยครับ ไปครับไปไปสัมภาษณ์เลย ทำไมเกาะไหนเนี่ยเราเลยเกาะเกาะแล้วเกาะแม่ก็ตามเข้ามาไข่ฟ้าฟ้าแนว อ๋อครับ ให้มันอ้อย ให้อ้อยมันหลายรอบ สัมภาษณ์น้อง เข้ามาดิ เข้ามาดิเนี่ยมัน
Hello, what's your name?
ขึ้นขึ้นแล้วมาอ้อยครับ ขึ้นอ้อยนะครับ เอ๊ะ อ้ออ้อยไปหมดครับไปไปหมดนี่ได้ดูแล้วนะเรา หก หกวันมาหกหกวันมาตันครับไปหมด อ่ะครับ เอ๊ะเราเหลือเหลือน้อยเดียวเองครับอ้อยดูหลัง อ้าวลูกนะเงียบเงียบ ขึ้นอ้อยครับ ไปไปไป ไปแม็กแม็ก เอ้ยไปไปเอา เข้ามานี่เข้ามานี่
Ah,
เข้ามานี่
yeah.
ทำไมความเลย มือมือนี่ครับของอ้อยครับ อ้อยของอะไรอะไรเลย เยี่ยมเยี่ยม หอมอ้อยหนอกหนอก มาหนอกพาคำผู้คมไปสู่หนอกหนอก หาหนอกออกนอนหนอก ให้มาแล้วก็กดไหนกดแควกดความเนี่ยนะนอนเออ ทำความเมาค่อยมาค่าเดียวนะหนอก มาหนอก โอ้ยนะหนอก มาหนอก ให้มันหนอกเดียว เหลือน้อยเดียวเองหนอกเหลือน้อยเดียวเอง มาฮอดนี่น้องๆพอเราก็กดคลิปแล้วน้อง คลิปหน้าครบพ่อกันใหม่น้องๆครับนะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย